ต้มปลาค่อใหญ่จักบาทก่อนนะมื้อนี้ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนสิต้มปลาผมมื้อนี้ก็กลับมาถึงห้องหุงข้าวครับพี่น้อง ก่อนสิเฮ็ดหยัง หุงข้าวแล้วก็สิมาคั่วปลาพี่น้องเอ้ย ปลาค่อจับได้มื้อเช้านั่นล่ะ นี่ เสียกอกเสียเกล็ดออกก่อนพี่น้องเอ้ย ปลานี่ก็ปลาแม่ไข่พี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งไข่ แต่อ่อนซ้อน เรียบร้อยครับ เป็นจั่งใดหน้าตาสีสัน เครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากมายครับ ต้นหอม ผักชี ใบกะเพรา แล้วก็ผักอีตู่แมงลักนะครับ ทุบให้เข้ากัน นี่ครับ ผักอีตู่เนาะ หั่นข่าก่อนบาดนี้ หั่นข่า หั่นตะไคร้นะครับพี่น้อง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะ ขี้คร้านฉีกพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ ใบมะกรูด แล้วก็มาตำกระเทียม ตำพริก หัวหอมนะครับ เพื่อจะเอาไปคั่วนะครับในกระทะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็เอาพริกลงไป ตอนที่ผมคั่วนี่ห้องข้างๆ นี่ทั้งไอทั้งจามครับ <laughs> โอ้ย ผู้ใดคั่วหยังน้อว่าซั่น ผมเองครับ ผมเองครับ โอ้ย คั่วในเฮือนบัดนี้ กินไงง่องกุ๊บเลยพี่น้องเอ้ย เติมน้ำลงไปดับกลิ่นครับ เติมน้ำเสร็จแล้วก็ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ให้มันครบ ให้มันพร้อมพี่น้องเอ้ย เพื่อความแซ่บความนัวนะพี่น้องเอ้ย มา น่ากินบ่ครับ พอเสร็จแล้วก็เติมปลาลงไปครับพี่น้อง ปลาที่เราทำไว้นั่นล่ะ โอ้โห สีสันเป็นไงพี่น้องเอ้ย ปิดฝาหม้อไว้ครับ น้ำเดือดแล้วครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพราแล้วก็แมงลักนะครับ โอ้ ซดเข้าไปมันคือสิส่วงวะโล่งคอวาบวาบวาบนะพี่น้องเอ้ย โลกนี้เป็นของน้องผู้เดียว <laughs> ตักครับ ตักใส่ถ้วยบาดนี้ โอ้ย เว้ามาแล้วก็อยาก ขาดแต่แนวแก้แนวถอนเนาะครับเนาะ เบิ่งทางใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ อร่อยมอรอ อร่อยมอรอ ฉันก็บ้านโคราช คนโคราชกันเอง บ่ต้องเกรงใจกันนั่นแหละ คำกะโต้ยมวย กะโต้ยมวยคือว่านะครับพี่น้อง <laughs> บีบบักนาวใส่พร้อมครับ โอ้ย ซดเข้าไปนี่ ส่วงวะ ส่วงวะเลยนะพี่น้อง ขอบคุณครับ